สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นทางบ้านไทยบ้านฝั่งลาวบ้านต่างประเทศก็ดีมื้อนี้มาพบพ้อกับช่องสาวสอนพาเลาะคือเก่าละจ้าพี่น้องมื้อนี้สิพาเลาะอยู่ตลาดอำเภอหนองสองห้องเด้อจ้า มื้อนี้พาเลาะอยู่อำเภอหนองสองห้องเด้อจ้าพี่น้องจังหวัดขอนแก่นจ้า มื้อนี้เป็นวันที่7จ้าเดือนมกราคมพ.ศ. 2567จ้าพี่น้อง ตลาดหนองสองห้องนี่เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดของทีมงานนัดฉลองชัยเพื่อการเกษตรเด้อจ้าพี่น้อง สิมีทุกวันที่7จ้า ตลาดก็สิเป็นสองฝั่งสามฝั่งเด้อจ้าพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลา4 โมง 4 โมงครึ่งจ้า คนกะเริ่มออกมาหลายแล้ว ตลาดหนองสองห้องนี้เป็นอย่างคือว่ามีหลายฝั่งแม่นบ่จ้าฝั่งหนึ่งสิอยู่ไอ้หน้าที่การ อันอำเภอเด้อจ้าพี่น้องหน้าที่ว่าการอำเภอหนองสองห้องแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งนั่นสิอยู่ไอ้ หน้าสถานีตำรวจอำเภอหนองสองห้องเด้อจ้าแล้วก็อีกอยู่ด้านหนึ่งก็สิอยู่ทั้งถนนจ้าพี่น้องมื้อนี้ตลาดนี่สิมีหลายซอย หลายแยกหลายหม่อง คุณนะจ้าพี่น้องด้านแรกเฮากับ หุ่มซึบลืบคือเก่าล่ะจ้ายับย่างเข้ามาใกล้ๆน้ำกันจ้าพี่น้องย่างรอไปเบิ่งน้ำกันเลยว่าเพิ่นหุ่มซื้อหยังมื้อนี้ โอ้อันนี้เป็นเห็ด เห็ดจ้าพี่น้องเห็ดกับผักหวาน โอ้ยออกไหมมันกระเสียบแล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ผักหวานเบิ่งนี่ ผักหวานป้าจ้าออกใหม่ๆเข้ากันคักจ้ากับเห็ดบด
3 ขีด
เห็ดบดเห็ดขอนขาวเด้อจ้าพี่น้อง ป้าดแม่คือสิขายดีเนาะแผงนี่ คุณนะจ้าพี่น้องห้อมคนหุ่มซื้อเห็ด ไอ้ซอยนี่สิเป็นซอยอยู่เทิงหนทางนะจ้าพี่น้องซอยอยู่เทิงหนทางจ้าเบิ่งคนบ่เหนียว ตลาดนี้เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดนะจ้าพี่น้องอยู่จังหวัดขอนแก่นเฮานี่ล่ะหนองสองห้องนี่ตลาดเช้า ใหญ่ที่สุดเลยตลาดนัดเช้าฝั่งทางพุ่นก็สิเป็นของใส่นะจ้าพี่น้องนั่นฝั่งอีกฝั่งถนนด้านหนึ่งสิเป็นของใส่พวกเสื้อผ้าหน้าแพรขนมปังชุดชั้นในนาฬิกาสายรัดเข็มขัดสิเป็นอีกอยู่ฝั่งทางนั้นแต่ว่ามื้อนี้สาวสอนพาเลาะสิพาเลาะอยู่ฝั่งนี้จ้าบัดนี้ ฝั่งซ้ายมือ เพราะว่ามันสิเป็นพวกไอ้หมากไม้หมากไร อันนี้สิเป็นหมากละมุดกรอบๆมาใหม่ๆเด้อจ้า คุณนะคนบัดนี้จ้าพี่น้องเอ้ยควันกระแตกออกมาคือเก่านั่นล่ะจ้า ตลาดนี่ ก็ถือว่าเป็นตลาดที่คนจับจ่ายซื้อของดีคือกันเด้อจ้าพี่น้อง เป็นปลาโลดก็มีหนังงัวก็มีจ้า อันนี้มากระจับ ปลาคอเอียบก็มี เป็นปลาโลดก็มีจ้าพี่น้องปลาโลดแพ็คใส่ถุงแล้วๆอันนี้ก็เป็นกบทอดเสีย กบทอดเสีย คนเริ่มทยอยออกมาเลยเด้อจ้าพี่น้องจักหน่อย5 โมงคนแหงสิหลายจ้าช่วง5 โมงไปหาเที่ยงแต่ว่าตลาดนี้เขาเจ้าสิขายจะว่าฮอดบ่าย 2เด้อจ้าพี่น้องเพราะว่ามันเป็นตลาดใหญ่จ้า คนก็ออกมาหลาย ตลาดนี้เพิ่นสิขายฮอดบ่าย 2ผู้ใดเพิ่นจังสิเซาพ่อค้าแม่ค้าอันนี้เป็นบักขามเปีย อุ้ยบักขามเปียคือเป็นตาแซ่บแท้จ้าเบิ่งนี่ บักขามเปีย ย่างต่อเลยจ้ารอไปน้ำกันอีกเลย อันนี้สิเป็นแป้งกี้นะจ้าพี่น้องแป้งกี้แผ่นจ้าบาทแม่ แผ่นละ5 บาทจ้าแป้งกี้ มันจำมันต้องใจ แผ่นละ5 บาทของมักผู้เฒ่าจ้าพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นบักม่วงนะจ้าพี่น้องบักม่วงแซ่อิ่มก็เจ้าแซ่มาแล้วๆพร้อมแก้วถุงละ20 บาทจ้านี่ ก็เจ้าแซ่อิ่มมาแล้วพร้อมแก้วพร้อมอันนี้บ่ได้แซ่จ้าคือบักม่วงปาดออกสดๆเหลืองๆเอิ่มเติมเลยจ้าพี่น้องพร้อมแก้วซุ้มนี่ก็สิเป็นบักม่วงดิบนี่แหละจ้าบักม่วงแก้วขมิ้นเป็นหน่วยๆเป็นกองๆจ้า คุณล่ะจ้าพี่น้องคนบัดที่เหนียว อัตราหน้าลาดจ้า จักแตกมาจะใส่กระดอกกระเดียเนาะคนก็ได้ อันนี้มันขนมหยังนี่เนาะนี่เนาะ อ๋ออันนี้เป็นข้าวเมาจ้า ข้าวเมาส่งเครื่อง อันนี้ก็สิเป็นข้าวกำส่งเครื่องจ้าพี่น้องเป็นขนมหมักตาลขนมหมักตาลขายจังไหนจ้า
ก้อนละ10ครับ6 ก้อน 50
ก้อนละ10 บาทจ้าพี่น้อง6 ก้อน50 บาทจ้าเจ้านี่แซ่บแล้วจ้าพี่กัดอยู่อำเภอหนองสองห้องนาเศร้าแล้วจ้าพี่น้องแล้วสิมาขายประจำเลย หมดอยู่ตลอดจ้า
โอ้ยขอให้พ่อ
อันนี้ก็เป็นหอย
หอยแมงภู่3 โล
หอยแมงภู่3 โล 100จ้าหอยสดๆหอยใหม่ๆจ้า พี่น้องมาเบิ่งเสื้อผ้าร้านนี้บัดนี้จ้า มาเบิ่ง คนกับคนโพดคนพ่อจ้าพี่น้อง หุ่มซึบลืบอยู่จ้า ป้าซอยนี้คนคือหลายคากหลายเนี่ยแท้จ้าเบิ่งเนี่ย ซอยนี้สิอยู่ ตรงข้างหน้าสำนักงานกรมที่ดินนะจ้าพี่น้องของอำเภอหนองสองห้องจ้าเพราะว่ามันเป็นตลาดหลายหมองหลายบ่อนแต่ว่าคนก็มาร่วมตัวกันคือเก่าจ้าคนก็มาซื้อร่วมตัวกันคือเก่าผู้นี้ผู้นั้นอยากได้หมองนี้หมองหันเขาเจ้าก็ย่างจับจ่ายซื้อคือเก่าจ้าพี่น้อง ป้า ซอยนี้แม่จ้าซอยนี้สิไปทางไอสถานีตำรวจนะจ้าพี่น้องเบิ่งคนได้ละบัดนี้ เป็นตลาดใหญ่อีหลีนะจ้าพี่น้องใหญ่คักใหญ่เนี่ยจ้ามาเบิ่งคนซอยนี้บาดนี้ อุ้ยคนกับคนโผดคนพ่อแม่ค้าคือสิยิ้มเปื่อยยิ้มเปื่อยเนาะมื้อนี้เนาะ อันนี้ก็สิเป็นเสื้อสวยๆงามๆ199 บาทเด้อจ้า เบิ่งดูบ่นี่ คนเขาเจ้าซอยนี่สิไปเป็นโซนเสื้อผ้าเด้อจ้านะสถานีตำรวจเฮานี่สิเป็นซอยซ่อนเสื้อผ้า ซอยนี่โซนนี่เขาเจ้าสิหันผู้ใดอยากได้เสื้อผ้าเขาเจ้าสิเข้าไปซอยนี่จ้าพี่น้องซอยนี่ก็แม่นคือกันนะจ้าซอยนี่ก็เป็นซอยเสื้อผ้าคือกันหันผู้ใดอยากได้ก็เข้ามาซอยนี่เด้อจ้า ซอยเสื้อผ้าหน้าแพร่ของสอกของใส่อยู่ในซอยโซนนี่จ้าพี่น้องหันซอยทางนี้สิไปซอยทางหน้าที่ว่าการอำเภอหนองสองห้องเด้อจ้าซอยนี่ สาวสอนผ้ารอสิผ้าลงไปซอยนี่ล่ะจ้าพี่น้อง ไปซอยในหน้าที่ว่าการอำเภอหนองสองห้องเฮานี่ล่ะไปรอเบิ่งดูว่าเพิ่นได้แนวกินแนวอยากอีหยังมาขายบ่ ย่างไปน้ำกันนี่ล่ะจ้า เป็นแต่มาเที่ยวเป็นแต่มาซื้อของได้จ้าพี่น้องของหลายหลาย อำเภอหนองสองห้องเฮานี่ของหลายคนก็มาจับจ่ายซื้อของหลายจ้าให้ว่าคึกคืนไปตามๆกันเลย พ่อค้าแม่ค้านี่ สนุกสนานจ้าพี่น้องสนุกหยังวะติสนุกขายของเอาเงิน หันผู้ใดสนจิตสนใจกะ เขามาค้าขายเบิ่งนะจ้าพี่น้องอำเภอหนองสองห้องมากับทีมงานนัดฉลองชัยเพื่อการเกษตรของป๋าหลองเฮานี่แหละจ้าป๋าหลองนี่สิเป็นผู้จัดตลาดเด้อจ้าพี่น้องเป็นเจ้าของตลาดนัดเฮานี่ล่ะตลาดนัดเช้าก็ถือว่าใหญ่อยู่เด้อจ้าพี่น้อง ถือว่าใหญ่อีกไอ้อำเภอหนึ่งเด้อจ้าของทีมงานนัดฉลองชัยเฮานี่ อันนี้ก็เป็นบาร์บีคิวจ้าพี่น้อง ที่พอแล้วอย่างหวนๆอยู่นี่ ไม่ละ10 บาท มาใหม่ๆเลย มีหมูมีไก่พร้อมเด้อจ้าบาร์บีคิวนี่ อันนี้ก็สิเป็นปลาหมึกจ้าเป็นอีปูก็มีเจ้านี่เป็นคนสิขายอาหารทะเลอยู่นี่ประจำนะจ้าพี่น้องคนสิรับมาสดๆเลย
ครับเนี่ยลงคอนเทนต์นะ นั่งอยู่ที่เดิม
นั่งอยู่หม่องเก่าหม่องเดิมนะจ้าพี่น้อง ซอยหน้าที่ว่าการอำเภอเลยจ้านั่งอยู่หม่องเก่าเลยเพิ่นสินั่งขายอยู่นี่ล่ะมีกุ้งมีหมึกถาดละ100 บาทจ้า ซอยหน้าที่ว่าการอำเภอหนองสองห้องนี่คนกัดหลายคือกันจ้าพี่น้องเพราะว่ามันเป็นซอยพวกหมากไม้พวกไอ้หมากไหลจ้าพี่น้อง เป็นพวกหมากไม้ ทางนี้ก็สิเป็นหมากสมเกี้ยงว่าหันเป็นหมากองุ่นอันนี้ก็สิเป็นหมากสมเกี้ยง คนก็หลายคือกันจ้า แง่แง่ไปน้ำกันนี่แหละจ้าพี่น้อง
โห โห
อันนี้สิเป็นมะขามหวานจ้า อันนี้มะขามหวาน มะขามหวานโลละเจ้าบาทจ้า
มี120 150ครับ
หวานดีบ่
ยอดชิมเบิ่งเลยครับ
ชิมเบิ่งก็ได้นะจ้าพี่น้องหันผู้ใดมาซื้อพ่อค้าเพิ่นบอกว่าชิมเบิ่งก็ได้นะจ้า
ถือใจค่อยซื้อ
ถือใจค่อยซื้อจ้าเพิ่นว่าน่ะ อันนี้เป็นปลาคอจ้าพี่น้องปลาคอเอียบแล้วเด้อ ปลาคอเอียบแล้วจ้า ปลาคอมาใหม่ๆเลย เจ้าบาทจ้าขายโลละเจ้าบาทเอ้ย อันนี้โลละ100 บาทเด้อจ้าด้านนี้แต่ว่าด้านนี้โลละ130ตัวใหญ่ๆเด้อจ้าพี่น้องไปหนึ่งเส้ผักหลายๆเด้อ จ้าซอยนี้ก็สิเป็นพวกหอมพวกแดงหอมแดงกระเทียมคือเก่านั่นแหละจ้าพี่น้องซอยนี้ก็ได้ อันนี้คนกินซุมือจ้าเอามาขายมือใดบ่ได้แก่เมียเด้ได้เมียตลอดเฝ้าร้านนี่เพิ่นขายดีซุมือจ้าอำเภอหนองสองห้องเด้อจ้าพี่น้อง ซอยนี้ก็ถือว่ามีคนอยู่จ้าแต่ว่ามีปลาไปกับบ่คักปานใดเนาะบ่คือซอยทางเทิงซอยด้านบนจ้าคลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวอักษรพาเลาะเด้อจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันไหมว่าไปลุ้นนำกันว่าสาวอักษรพาเลาะสิพาไปเลาะอยู่ตลาดใดเด้อจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า